สวัสดีครับท่านผู้ชมชาว Gaming Fishing ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์ตกปลาในบ้าน สัตว์ วันนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์ตกปลาในบ้านผมว่ามีอะไรกันบ้าง นี่นะครับคืออุปกรณ์ตกปลาทั้งหมดของผมที่อยู่ในบ้านนะครับ ก็จะมีคัน bait casting 2คัน นะครับ จะมีอยู่2คันเนาะ นี่จะเป็นคันโซกุอิหลังเซตที่ผมใช้ออกทริปประจำนะครับนะ เป็นเจ้าตัวนี้เลย แล้วก็จะมีคันชุดสตีฟนะครับ คันสั้นแต่ว่าคันนี้มันค่อนข้างหนักนะ นี่เป็นคันสั้นครับ เป็นคัน bait casting สั้นนะครับ ปลายอ่อนนะครับ แต่ว่าหนักมาก ถือว่าเป็นคันที่ค่อนข้างหนักอยู่ ยังไม่ค่อยกล้าใช้ คือใช้มางานหนึ่งแล้วครับ คือได้เส้นคันดีมากครับเหนียวนะ นี่ เป็นคันของแบรนด์นี้ครับ นี่ครับ นี่ ลองไปหา search กันดู ก็ไม่รู้ว่าคันรุ่นอะไรก็ซื้อมานะครับ weight 62นะครับนะ ตัวนี้นะครับ ความเหนียวของคันก็ เหนียวใช้ได้อยู่ นะครับ แล้วก็จะไปดูความเหนียวของคันนี้กัน เลยครับ มาดูความเหนียวกันครับ ว่ามันจะเหนียวขนาดไหน นะครับท่านผู้ชม ความเหนียวนะครับ ความเหนียวนะครับ ความเหนียวนะครับนี่ ความเหนียวครับ เหนียวมากๆครับนี่ เหนียวจัดครับ โค้งสบายๆเลยครับไม่ต้องกลัวหักนะครับ เป็นคันอีก แบรนด์หนึ่งที่ดีมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่ เดี๋ยวบอกว่าก๊อปมาจากโฆษณาจากจีนอีก ครับ <coughs> นะก็ลุยเลย งัดแรงๆเลยครับ นี่ครับความเหนียว ดูความเหนียวครับ สบายสบายสบายครับนี่ ความเหนียวครับเหนียวมาก เหนียวมากครับ เป็นคันอีกตัวหนึ่งเลยที่ผมแนะนำซื้อมาใช้กัน นะ คุณภาพมันดีมากครับ แล้วก็จะไปดูคันอีกตัวหนึ่งที่ ผมคิดว่าเหนียวพอๆกัน เก็บซ้ายก่อน <coughs> ผมลืมบอกผมมีชุดสปรินด้วย Shimano FX นะครับ เบอร์ 2000 นะครับกิ๊กเสียงก็ สบายเบือครับนี่ก็ชุดคันเนี่ยก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ เป็นแบบเดียวกันเลยแถม2ปลายเหมือนกันรุ่นเดียวกันแบบเดียวกันนะครับนะอันนี้ก็เหนียวครับผม ขออนุญาตทิ้งของก่อน ต่อไปก็จะเป็นคันตัวนี้ครับ เป็นคัน street นะครับ เป็นคันแนว street นะ มาดูเลยว่าความเหนียวมันจะเหนียวขนาดไหนนะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นของแพงครับเพราะว่าของแพงก็ของแพงของถูกไม่ต่างกันนะครับคัน รอกเนี่ยต่างกันอยู่ครับ <coughs> เรื่องคุณภาพเนี่ยยังไงผมก็ให้รอกแพงจะดีกว่ารอกถูกกว่ากันนิดหน่อยพอครับ แต่ว่าถ้าเป็นคันเนี่ย ผมบอกเลยว่าคันแพงคันถูกไม่ต่างกันครับต่างกันนิดเดียว ต่างแค่แบรนด์แค่นั้นเลยครับมันต่างกัน นะ อันนี้ก็จะเป็นคันสตรีทนะครับ เป็นคันตูดสั้นนะ เหนียวเหมือนกันครับ เหนียวมาก เป็นเวียดอ่อนนะครับ เหนียวเหมือนกันครับคันนี้ เหนียวเหมือนกันครับคันนี้ก็เหนียว เหนียวหมดเลยครับผมเลือกซื้อไม่เลือกซื้อคันแพงครับเลือกซื้อคันที่คุณภาพ ความเหนียวเนี่ยโอเคนะส่วนรอกก็จะเป็นไดว่า PT 100นะครับนะแล้วก็จะมีกระโปรงกระเป๋าอะไรของผมอีกเยอะแยะนะหลายแบบ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นชิงหลิวนะเป็นคันชิงหลิวนะครับ พวกนี้จะเป็นคันชิงหลิวนะ นี่เหนียวเหมือนกันครับ 1.8 นะครับงานบ่อกุ้ง งานตกกุ้งตกปลาหมอ นะครับ ตกปลาริมตลิ่งสบายเลยครับตัวนี้นะ ตกทุ่นริมตลิ่งนะเจ้าตัวนี้สนุกเลย เป็นชิงหลิว 1.8 นะครับนะสนุกครับ เหนียวครับ เหนียวครับเซนดีครับ นะ อันนี้เป็นคันญี่ปุ่นนะ <coughs> อันนี้ผมซื้อมาประมาณ 2,400 นะครับเป็นคันของแบรนด์อะไรสักอย่างในญี่ปุ่นผมก็ลืมแล้วเป็นมือหนึ่งนะ ตัวนี้ก็ไม่มีขายแล้วผมจำไม่ได้ว่ารุ่นอะไรแต่ว่ามันเป็นภาษาจีนนะครับเหมือนของกากาแต่ไม่ใช่นะครับคุณภาพมันดีมากครับ ดีนะครับ ความเหนียวเนี่ยสุดยอดนะครับ ตัวนี้จุกหาย ประเด็นคือตัวนี้จุกหายครับ อันต่อมาครับ คันไพโอเนียครับ ตัวนี้จะเป็นผมเอาไปทำสีเล่นนะเป็นคันของไพโอเนียนะครับ ตัวนี้เนาะ เป็นคันหน้าดินนะครับ คันตกทะเลนะ มันเป็นคันตกทะเลนะครับ แต่ว่าเอาไปเล่นหน้าดินได้นะ แต่คันจะสั้นหน่อย มันจะไม่ยาวมากนะครับ ก็หมดแล้วครับ นะ ก็ไม่มีอะไรให้รีวิวแล้ว ทั้งหมดในบ้านก็มีเพียงเท่านี้แหละว่า ไม่รู้จะให้ดูอะไรแล้วก็สัญญาไว้ว่าจะให้ดูอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านนะครับ นะพวกรอกอะไรพวกนี้แหละปิดไฟก่อน นะก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้ผมด้วย